สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Snowbest Ananza ค่ะ Welcome back to my beauty studio ค่ะ <laughs> คุณผู้ชมครับวันนี้กลับมาเจอกับน้อง Snowbest อีกแล้วนะคะวันนี้เบสกลับมาเจอกับคุณผู้ชมในช่อง Snowbest Ananza นี่คืออีกหัวข้อหนึ่งที่คุณผู้ชมเนี่ยหลายคนก็ถามกันเข้ามานะคะว่ามีแปรงปัดแก้มอะไรที่ดีๆ อยากจะแนะนำบ้างนะคะเบสก็นั่งคิดอยู่นะอืมโอเค แล้วก็รวบรวมสิ่งที่เรามีในบ้านทุกอันแล้วก็มานั่งคิดว่าอันไหนมันจะดีที่สุดนะคะคุณผู้ชมก็จะสังเกตว่าเบสนี่เป็นคนชอบปัดแก้มมากและไม่มี blush on หลายอันมากนะคะ แต่ความสำคัญมันไม่ได้อยู่เพียงแค่ blush on ที่จะสวยอย่างเดียวค่ะคุณผู้ชม นอกจาก blush on ที่จะสวยแล้วเนี่ยมันจะต้องมีอุปกรณ์ในการปัด เพื่อที่จะให้ blush on นั้นดูฟุ้งดูสวยดูนวลนะคะคุณผู้ชมบนใบหน้าของเรานะคะ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เบสจะกลับมากับแปรงปัดแก้ม high-end ที่เบสจะแนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยไปลองไปซื้อและก็มีความปังมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะแปรงปัดแก้มของญี่ปุ่นหลายๆแบรนด์ที่ทำมาจากขนธรรมชาตินะคะคุณผู้ชมใครที่เพิ่งมาดูน้องสมัยเป็นครั้งแรกนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะคะ ที่สำคัญค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ คุณจะได้รับการแจ้งเตือนเป็นคนแรกๆนะคะ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว <laughs> ไปรับชมได้เลยค่ะ เจ้าแม่แปรงอย่างดิฉันนะคะคุณผู้ชมดิฉันไปไหนก็จะต้องซื้อแต่แปรงนะคะ คือทริปล่าสุดก่อนที่จะเกิดโควิดเนี่ยก็บินไปญี่ปุ่นเพื่อที่จะไปซื้อแปรงนะคะ เพราะว่าเราฝากคนหลายคนแล้ว ไม่มีใครสามารถซื้อแปรงให้เราได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เนี่ยเราได้รวบรวมแปรงที่เรามีทั้งหมดและคัดมาเพียง ห้า อัน ที่จะเป็นแปรงที่ปังมากๆ ที่คุณจะใช้ในการปัดแก้ม แล้วให้สีปัดแก้มของคุณเนี่ยดูฟุ้งดูสวยแล้วก็ดูติดทนนานตลอดวันนะคะคุณผู้ชม หลายคนก็บอกว่าแปรงปัดแก้ม high-end ที่ดีๆเนี่ยเราควรจะไปซื้อพวกขนกระรอกอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะคุณผู้ชมโอเคค่ะคุณผู้ชมคะก่อนอื่นที่เราจะเริ่มนี้เบสจะบอกคุณผู้ชมก่อนว่าแปรงปัดแก้มที่เบสเอามาให้คุณผู้ชมในวันนี้เนี่ยส่วนมากก็จะเป็นขนแพะนะคะคุณผู้ชมไม่ใช่ขนกระรอกนะคะเพราะเนื่องจากว่าขนกระรอกหลายๆแบรนด์ที่เบสได้ลองเนี่ย texture ของขนมันดูลื่นเกินไปที่จะมาปัดแก้มนะคะ ซึ่งมันต้องมีความแข็งนิดนึงของตัวขนนะคะ และจะต้องสัมผัสบนหน้าแบบละมุนค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เบสได้รวบรวมแปรงปัดแก้ม ห้า อัน high-end ทั้งนั้นเลยนะคะ มาฝากคุณผู้ชมนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มอันแรกเลยนะคะ เบสไม่ได้เรียงตามราคา เพราะดิฉันก็จำราคาไม่ได้แล้วนะคะคุณผู้ชม อันที่หนึ่งค่ะ อันนี้เป็นแปรงจากแบรนด์ลูนาโซค่ะคุณผู้ชมแปรงจากแบรนด์ลูนาโซนี้นะคะ หน้าตาก็จะเป็นเทปเป็นอย่างนี้เลยนะคะคุณผู้ชม ด้ามจับเบามากนะคะคุณผู้ชม ซึ่งเบสคิดว่ามันเหมาะสำหรับมือของเรา แล้วเวลาเราปัดไปบนหน้าเนี่ย เรา tap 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 ลงไปแล้วก็เราวนนิดนิดหน่อยหน่อยๆนะคะ มันจะทำให้ blush on ของเราเนี่ยดูนวลดูเนียนนะคะ ซึ่งเท่าที่เบสทราบเนี่ยเป็นขนที่ทำมาจากขนแพะนะคะคุณผู้ชม ซึ่งไม่ใช่ขนกระรอกแต่ว่ามันมีความนิ่มมากๆมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม ซึ่งเบสว่ามันมีความสำคัญมากๆเลยนะคะ กับการที่คุณจะใช้แปรงขน ขนสัตว์แล้วก็มันจะให้ความนิ่มขนาดนี้นะคะคุณผู้ชมแต่ข้อเสียอย่างหนึ่งของแปรงนี้นะคะหลายๆคนก็อาจจะคิดว่ามันเบาเกินไปจนจับไม่ถนัดมือนะคะแต่สำหรับเบสเบสลิปคิดว่ามันก็ไม่หนักแล้วก็มัน control ง่ายบนใบหน้าเรานะคะก็เลยอยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมรู้จักแปรงของลูนาโซอันนี้นะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมครับแปรงอันถัดไปนะคะจากฮากุโฮโดค่ะคุณผู้ชมตอนแรกที่ไปซื้อเนี่ยเบสตั้งใจจะซื้อว่ามาปัดไฮไลท์นะคะแต่ว่าพอเราเอามาปัดไฮไลท์มันดูไฮไลท์เป็นก้อนๆเกินไปเราก็เลยตัดสินใจเอาเขามาลองปัดแก้มดูเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยเราเปิดไปดู Miss Universe ใช่ไหมแล้วเราก็เห็นว่าเฮ้ยมีช่างแต่งหน้าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาใช้แปรงทรงลักษณะอย่างนี้แล้วคิดว่าน่าจะเป็นแปรงอันเดียวกันอันนี้ด้วยเนี่ย tap tap ลงไปแล้วก็เอามา tap บนหน้าอย่างนี้ค่ะเอามาปัดอย่างนี้ค่ะพอปัดวนๆไปแล้วรู้สึกว่าวิมันได้ความนวลของ blush on อ่ะเราก็เลยลองทำดูสรุปแล้วปิดจ้าก็เลยเอาไปไหนมาไหนทุกที่ด้วยเพราะว่าเนื่องจากว่ามันเบาแล้วก็มันบางแล้วก็ขนมันดูฟุ้งดีนะคะคุณผู้ชมเบสจำเบอร์ไม่ได้จริงๆว่ามันเบอร์ไหนแต่ว่าเดี๋ยวไปให้คุณผู้ชมดูใกล้ๆนะคะถ้าใครจะ cap ไปก็สามารถ cap แล้วก็ไปถามร้านได้นะคะซึ่งร้านที่สามารถ pre-order ได้ก็คือ Cozy Brushes นั่นเองนะคะคุณผู้ชมก็สามารถไปถามที่ร้านได้นะเบสก็ไม่รู้ว่าเหมือนกันว่าเป็นแปรงเบอร์อะไรนะคะเพราะว่าที่ด้ามก็ไม่ได้มีเขียนเบอร์แล้วนะคะนี่คือแปรงอันที่สองนะคะคุณผู้ชมเบสจำได้เบสคิดว่าทำมาจากซูซูคาโนซูโฮโนอโกนั่นเองนะคะคุณผู้ชมคะขยับขยับขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะคุณผู้ชมขยับขึ้นมาที่แปรงชิกุโฮโดค่ะ จี เอส เอ็น ศูนย์สี่ ค่ะคุณผู้ชมวันที่เบสคิดว่าเบสจะซื้อมาเนี่ยเบสคิดว่าโอเคสิ่งที่เราจะซื้อมาเราจะซื้อมาไว้ tap tap แป้งใต้ตาซึ่งมัน perform ได้ดีวันหนึ่งเราก็เลยมีแปรงอยู่อันหนึ่งที่มีลักษณะทรงแบบนี้เราก็เลยลองปัดแก้มดูหูยพอปัดไปบนแก้มเท่านั้นแหละคุณมันให้ความละมุนให้ความตุ่นๆของใบหน้าอย่างหาที่สุดไม่ได้เลยนะคะคุณผู้ชมซึ่งแปรงอันนี้เป็นแปรง จี เอส เอ็น ศูนย์สี่ นะวันที่ไปซื้อเบสคิดว่าสามจุดประสงค์หลักๆที่เบสอยากจะเอามาใช้ก็คือหนึ่งใช้เซตแป้งใต้ตาแต่ด้วยความที่เราใช้ Beauty Blender ในการเซตแป้งใต้ตาเพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยตัดพอยนั้นออกไปพอยที่สองเราจะมาใช้กับ contour พอเรามาคิดว่าอุ๊ยขนมันดูนิ่มเกินไปเวลาใช้กับ contour เนี่ย contour อาจจะไม่ติดหน้าเราขณะที่เราใช้แปรงที่เป็น angle brush เท่าไหร่นะคะก็เลยเอามาปัดแก้มเอาคุณจ๋าเอามาปัดแก้มมันได้ความสวยความละมุนมากๆเลยนะคะเบสไม่แน่ใจว่าตอนนี้ยังมีขายไหมแต่ว่าเบสชอบมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่อยากซื้อก็ลองหาร้าน pre-order ดูนะคะเบสก็คิดว่ามันเหมาะสมแล้วก็มันคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆกับการลงทุนแปรงอันนี้นะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมคะ move ไปที่อันต่อไปค่ะแปรงจาก Chanel ค่ะคุณผู้ชมแปรง Blush Bud นะคะวันที่ไปซื้ออันนี้เป็นแปรง Chanel อันแรกที่ไปซื้อที่ลองเปิดใจใช้แปรง Chanel ค่ะหลังจากนั้นพอเราลองเปิดใจใช้แปรง Chanel เนี่ยฉันก็มีครบทุกอันเลยค่ะตอนนี้คือชอบมากแปรง Chanel เป็นแปรงที่คุ้มค่าคุ้มราคา มากๆที่สุดตั้งแต่ที่ซื้อแปรงมาแล้วนะคะ ทุกอันที่ซื้อมาเนี่ย ไม่มีพลาดสักอันหนึ่งเลย ทุกอันได้ใช้แล้วก็ทุกอันได้ใช้อย่างหาผลหาที่สุดไม่ได้เลย คือมันแบบโอ้โหใช้จนคุ้มอะนะฮะซึ่งแปรง brush brush อันนี้เนี่ยเป็นแปรง brush brush ที่มีลักษณะเป็นโดมอ้วนๆแล้วก็มีความเทปเล็กน้อยนะคะใช้ได้ในทุกรูปแบบเลย ไม่ว่าคุณจะจุ่ม blush on แบบนี้ แล้วก็มาปัดแบบนี้เบาๆ หรือคุณจะจุ่มข้างๆ แล้วก็ tap ๆไป สวยมาก และเบนจะบอกว่าอันนี้เป็นอันที่ ขึ้นเหนือล่องใต้ไปไหนมาไหนคือเบนมักจะเอาไปอยู่ตลอดเวลานะคะ รู้สึกว่ามันคุ้มราคา มันคุ้มค่าราคาประมาณ สองพันห้าร้อย บาทเนี่ยซื้อไปใช้ได้ไปอีกยาวๆเลย และที่สำคัญคือเบนไม่เคยเห็นแปรงขนเขาร่วงเลยนะคะ ถ้าให้เบสเข้าใจนะเบสคิดว่าทำมาจากขนแพะ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะยังไงก็ตามถ้ามีข้อมูลเดี๋ยวไปทิ้งข้อมูลให้คุณผู้ชมข้างล่างเช่นเคยนะคะทางบ้าน <laughs> คุณผู้ชมครับแปรงอันสุดท้ายค่ะพูดได้เลยว่าเบสคิดว่าน่าจะเป็นแปรงอันที่ค่อนข้างจะแพงที่สุดจากทุกอันแล้วไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะแต่เป็นแปรงขนกระรอกอันเดียวค่ะที่เบสซื้อมาแล้วเบสว่ามันดีนะคะนั่นก็คือแปรงจาก Tree ค่ะคุณผู้ชมนี่คือแปรง blush brush จาก Tree นะคะคุณผู้ชมซึ่ง shape มันไม่ได้ต่างกันเลยกับแปรงอันนี้นะคะคุณผู้ชม shape ของ Lunaso กับ shape ของเอ่อ Tree เนี่ยเป็น shape ค่อนข้างที่จะเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยมีแต่ความ Lunaso มันจะมีความเรียวกว่านิดนึงแต่ว่าความเอ่อเอ่อ Tree เนี่ยก็จะมีความเอ่อมีความแบบว่าอุ้มๆกว่านิดนึงนะคะคุณผู้ชมถ้าให้ไปสัมผัสตอนนี้นะคะเบนรู้สึกว่าความนุ่มเนี่ยแน่นอนขนของ Tree นุ่มกว่านะคะเพราะนี่คือขนกระรอกค่ะคุณผู้ชมขนกระรอกมีหลายชนิดนะคะและทุกแบรนด์ทำขนกระรอกไม่ได้ว่าจะรอดทุกแบรนด์นะคะแต่แบรนด์ Tree ทำขนกระรอกโดยเฉพาะแปรงอันนี้นะคะอันอื่นที่ฉันใช้แล้วฉันยังคิดเลยว่าฉันจะซื้อมาดีไหมมันจะรอดหรือเปล่านะคะแต่แปรงอันนี้ค่ะการออกแบบการทำทุกอย่างแล้วก็การเรียงขนทุกอย่างเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีและผลที่ออกมามันดีมากๆเลยนะคะและที่สำคัญคือเวลาปัดไปบนหน้าเนี่ยมันสบายแล้วก็มันนุ่มบนใบหน้าเรามากๆเลยนะคะเบคก็เลยขอยกรางวัลความดีความชอบให้กับแปรง Tree อันนี้ค่ะปัด blush on แล้วเป็นขนกระรอกอันเดียวที่ผ่านจิตใจที่ฉันได้นะคะคุณผู้ชมยังไม่จบค่ะคุณผู้ชมนอกจากความสำคัญที่คุณมีแปรงที่ดีมี blush on ที่สวยแล้วนะคะการดูแลทำความสะอาดแปรงของคุณเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอันดับที่หนึ่งเลยค่ะคุณผู้ชมเนื่องจากแปรงขนสัตว์เนี่ยเราไม่สามารถซักเขาทุกอาทิตย์ได้ไม่จะซักเขาประมาณสองเดือนหนึ่งครั้งหรือเดือนละครั้งแต่ว่าทุกครั้งที่ใช้เสร็จก็จะใช้ผ้าหรือกระดาษทิชชู่เนี่ยวนให้เขาเอ่อไม่มีสีติดอยู่บนแปรงนะคะแต่ทุกครั้งที่เบสจะซักเนี่ยเบสก็จะใช้ Beauty Blender Cleanser Solid อันนี้เลยค่ะคุณผู้ชมใช้ Cleanser Solid เลยนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยใช้เป็นก้อนใหญ่นะคะแต่ตอนนี้เขาออกก้อนเล็กแบบนี้มาแล้วนะคะคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้เนี่ยไม่ต้องเรียนให้ทราบก่อนว่า Beauty Blender Cleanser Solid มีด้วยกันทั้งหมด สาม แบบนะคะ แบบก้อนขนาดเท่านี้นะคะ ก็คือก้อนขนาดมินินะคะ แล้วก็จะมีก้อนไซส์ปกตินะคะ ซึ่งเป็นปกติที่ขายกันอยู่แล้ว แล้วก็ไซส์ใหญ่ที่เป็น charcoal นะคะ แต่ตอนนี้เขาทำมาแบบใหม่นะคะ ก็คือเป็นอันเล็กๆนะคะ ณ จุดๆนี้คือมีแต่ราคา อันนี้คือราคา สี่ร้อยยี่สิบห้า บาท ก้อนแบบเก่าก็ราคาแพงขึ้นไปตาม step นะคะคุณผู้ชม ข้างในก็ย้อนกลับไปดูวิดีโอ Beauty Blender นะคะ ก็แถมอะไรแบบนี้มาให้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือมา สาม รูปแบบแบบกลิ่นลาเวนเดอร์นะคะ แบบไม่มีกลิ่นนะคะ แล้วก็แบบเป็น charcoal นะคะ เบสชอบแบบ charcoal มากสุด เพราะเนื่องจากเวลา charcoal นี่มันดูดซับความสกปรกได้ดีที่สุดนะคะคุณผู้ชม ก็แนะนำให้คุณผู้ชมนะคะว่าเรามีแปรงแพงแล้ว มี blush on แพงแล้ว เราต้องมีสบู่ล้างเขาที่ดีที่สุดที่เราจะหาได้นะคะคุณผู้ชมเพื่อการถนอมแปรงของเราค่ะคุณผู้ชม และนี่คือสาระและความบันเทิงที่เบสเอามาฝากคุณผู้ชมนะคะ ก็ใครที่เพิ่งมาดูน้องสโนเวนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากกด subscribe ค่ะ กดกระดิ่งค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ดิฉันนะคะ ดิฉันเห็นมีแต่คนดูค่ะ แต่ไม่มีคนกด sub ให้ดิฉันเลยนะคะ ก็ฝากด้วยนะจุดๆนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คราวหน้าค่ะ ก่อนที่เราจะไปค่ะ Don't let your beauty closet empty ค่ะ อย่าปล่อยให้โต๊ะเครื่องแป้งหรือเคาน์เตอร์เครื่องสำอางที่บ้านคุณเนี่ยว่างเป็นอันขาดค่ะ because beauty is an experience ค่ะ เพราะความสวยคือประสบการณ์สำหรับวันนี้ลาไปแล้ว เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ